สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันที่แพรยังคงผมยาวอยู่นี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 ่ผมยาวอยู่ยังเป็นผมยาวอยู่ แล้วก็วันนี้เราจะมา เราจะไม่ยอมให้ร้านเสียตังค์กับเรื่องที่แบบว่าเอาผมเราออกไปใช่ป่ะเป้เฮ้ยคือเราต้อง confident ในตัวเองปะ
มึงรู้ป่ะมาริยา
conceal
มาริยา
แล้ว
ไถหัวตรงนี้ด้วย
กูชื่อแพลว
มาริยาไถหัวด้วย
กูชื่อแพลวแพลวที่ผมยาวอะ long hair you know what I mean?
มาข้างไกลแล้ว
เฮ้ย แล้วตัดผมกูไปแล้ว เนี่ยเรามาตัดเท่าไหร่มันไม่บอกกูด้วยอ่ะ แล้วมันตัดเท่าไหร่มันมันตัดเท่าไหร่มันไม่บอกกูด้วยอ่ะ โอเค เออประมาณนั้นแหละที่แบบว่าเขาออกจากหัวกูไปวันนั้นอ่ะ เฮ้ย เราเราโซเชียลเหมือนกันเนอะกล้องบนกล้องล่างอ่ะ เลยมันตัดไม่หยุดเลยมันตัดไม่หยุดเลย มันตัดไม่หยุดเลยเฮ้ยทำตัวเป็นช่างตัดผมเหรอ
อืม วันนั้นที่กูตัดผมให้ตัวเองกูก็ทำอย่างเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยไปถึงไหนแล้วอะ เฮ้ยอุ้ยกูว่าได้อีกมึงกูว่าได้อีกมึงกูว่าได้อีกมึง
ได้อีกปะ
ได้อีก แล้วเราพูดอะไรออกไปกูว่าได้อีกมึงเราพูดอะไรออกไป ผมออกมาสรุปทอยเป้
ซึ่งทำไมเป๊ะ มึงรู้ป่ะหัวละตีกูว่าเป็นคนตัดให้นะ
เราจะตีใช่กูปะ
ละตีมันไม่ถึงไม่เอือตีมันไม่ถึงไม่เอือ
จริงเหรอ
เออ ข้อต่อไปนะคะ
ตอนนี้กูทำทรงอะไรอยู่ที่หน้ากู
ชึบตัดใส่เสื้อในมึง เนี่ยตัดออกมาเท่านี้แล้ว
ผมหน้ามาเอ้ย
เฮ้ย มันได้อยู่นะแม่
หน้ามาปลอม
เออ
เอาไงตัดหน้ามาแม่มึงอะ
ไม่ได้ มันไม่เข้ากับกู
<laughs> มาครึ่งทางแล้วเป้บอกว่าเป็นใหม่ดาวิทุกคน คือแบบเท่านี้เลยเว้ยที่เคยตัด ก็เลยคิดว่าจะต่อต่อไปเรื่อยๆ ติ่งหูอยู่ไหนนะ รู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันได้ทาสีครั้งแรก
ทำไมอะ
ไม่รู้ว่าทาสีครั้งแรกตอนอายุสิบสี่ ทุกคนคะแล้วนี่ก็คือ step ที่หนึ่งนะคะ ก็คือว่านอนเท่านี้ แล้วนอนก็คือบอกว่ามันได้อีกป่าวะเป้มึงว่าไหม
ได้อีก
คือเราต้อง insert รูปให้เพื่อนๆดูก่อน ว่าแพรอะเล่น TikTok ไว้ประมาณเท่านั้น ได้อีกเหรอเนาะอันนี้มันแบบ
มัน basic กับมึงใครๆเขาก็ทำกัน
ใช่ปะ
อยู่เฉย
Few moments later.
ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็เรามาอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยดีกว่า ก็เมื่อกี้เราเอาว่าตัดไปสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมแพรก็ก้มไปเล่นโทรศัพท์สักพักหนึ่งพอเงยหน้าขึ้นมาแพรก็รู้สึกว่าเฮ้ทำไมข้างนี้มันสั้นกว่าข้าง
ไม่เท่ากัน ไม่เท่า
ก็คือกูก็เงยมันกูก็เงยแบบว่า คือข้างเนี้ยมันตัดเสร็จแล้วเว้ย แล้วมันก็มาตัดข้างนี้อีกข้างนึง แต่ข้างเนี้ยคือสั้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วข้างนี้ก็คือยาวงง
เท่ากันแล้วนี่ไง
มัน curve เลยข้างในข้างนอก อ่า ให้ทายว่าเราใช้ไปกี่ชั่วโมงวะเพื่อนรัก ฮะ เราใช้ไปกี่ชั่วโมงวะเพื่อนรัก
ห้านาทีปะ
ห้า ห้าห้า
ห้าให้มันตรงเนี้ยคือคือหรือว่ามันเท่ากันแล้ว เดี๋ยวใจก่อน
ไม่รู้อะเอาที่มึงรู้สึกว่ามันแบบดีอะ แฟนใหม่ฉันน่าคุ้นจัง
อ้าวแล้วยังไงมันเป็นอย่างอ่ะเออเลย
เฮ้ยเรื่องออกโซเชียลเหรอ พูดมาก เก่งมาก กล้ามาก ทำดีมาก ขอบใจ ขอบใจ
อุ้ย มึง ยิปซีคิรติ <laughs> ยิปซีคิรติ เสร็จแล้วค่ะไหมพอใจไหมกับข้างหลังเพราะว่า กูตัดให้เป็นเหมือนของกูอะข้างหน้าข้างหลังไม่เท่ากันเห็นปะ ข้างหน้าสั้นกว่าข้างหลัง
เข้าใจ เพราะว่าอันนี้คือรู้สึกว่าผมสั้น
อืม
ไม่เหมือนคราวนั้นที่แบบว่าสั้นแกล้งๆ
สวยปะเห็นปะกูบอกแล้วว่าสวยไอ้แพลว
กูก็ว่ากูสวยตั้งนานแล้วที่กูจะตัดผมสั้น
กูตัดผมเก่งปะกูตัดผมเก่งอะเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะคะ ว่าข้างหลังเป็นยังไง ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยค่ะแบบสะท้อนกระจกนะ นี่ข้างหลังมันจะยาว อันนี้คือเป็นความผิดตอนใดนะ เพราะว่าไดแล้วมันเอียง จริงๆ ถ้าสมมติว่าปล่อยให้มันแห้งแล้วแบบไดดีๆอ่ะ มันก็จะตรงเหมือนชาวบ้านเขา แต่โดยรวมแล้วคือ โอเคเลย โอเคเลย ช่างตัดผม เป็นช่างตัดผมกระเป๋ามีหวีแล้วก็กรรไกรตัดกระดาษด้วย
ต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกแพลวเรียกว่า
ยิปซีค่ะ ยิปซีคีรติ
เฮ้ยแล้วผมธรรมชาติมาตัดตัดได้แบบนี้เลยปะเนี่ย
ได้แบบนี้เลย
เฮ้ยวาซัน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 
ไม่ ไม่ได้ใช้เครื่องหนีบผมนะ
วาซัน ไม่ไม่ไม่มี
ไม่
ไม่
ไม่มีเครื่องหนีบผม
ไม่มีเครื่องเป็นผมนะ
ไม่ไม่มีเครื่องหนีบผม
Oh, get that degree, go girl, focus on me. Unlock potential that you didn't know you had in you. Fuck that nigga, ay. Oh, yeah. It's time to mix it up and get your glow, girl. I know.